ก็ขอเวลาคุยกันแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปนี้มันก็จะมีเสียงที่แบบว่าเสียงมันแบบดับดับหายหายหรือว่าคลิปคุณภาพไม่ดีหรือว่าอะไรก็ตามนะ ผมก็ต้องขออภัยในขณะนี้ด้วยนะคะ ถ้างั้นเราคุยกันเสร็จแล้ว ไปชมคลิปกันเลยครับ
ก็ขอกล่าว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่อง Galaxy X หรือผมชื่อ นายหมีนั่นเอง เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม minecraft
อ้าวชีวิตเหรอ
PE แรกนั่นเอง ฮะ ดูสิ วันนี้เราจะเอาชีวิตรอดกันได้แบบไหน ก็ไปเริ่มดูกันเลย ไป เอาล่ะ เราก็เข้ามาในเกมอันเป็นเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวแป๊บ กลับหน้าแป๊บ เราก็มีแหล่งอาหารแล้วนะ แล้วก็หมู่บ้านแสนอุดมสมบูรณ์ โอเค เราก็จะ เก็บเกี่ยวพืชก่อนเลย กูหิว แหล่งอาหารชั้นดี โอ้ว้าว ดูตรงนู้นสิแม่สาวน้อย ตรงนู้นมีพีระมิดซะด้วย โอ้โห แหล่งฟาร์มข้าวอันอุดมสมบูรณ์แต่กูไม่ขโมย กูเป็นคนดี แล้วไอ้ที่กูขโมยตั้งแต่แรกนั่นคืออะไรวะ อุ้ย เดี๋ยว ลืมเก็บเกี่ยวแล้วลืมปลูกให้เขาคืน เดี๋ยวแม่งขาดแคลนเศรษฐกิจ เดี๋ยวแม่งมาโทษกูอีกเวร ถ้าเกิด ถ้าท่านผู้ชมดูแล้วมันแหลกก็ต้องกราบส้นตีนด้วยนะ กราบตีนเลย ขอโทษด้วย เพราะว่ากล้องผมมันกาก เกือบ สักเดือนสองเดือนละ ขนาดแบตแม่งยังเสื่อม โอ้ ตกน้ำอีกเหี้ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ที่ผมพูดคำหยาบไปเมื่อกี้ แต่มันต้องจำเป็นจริงๆอ่ะ ไข่บ้าอะไรดำน้ำขุดดินวะใน ก็เป็นไงโพสต์ กูน่าได้ โอ้ไอเวน คุณลุงช่วยผมด้วย คุณโทนี่ผมไม่อยากตาย คุณโทนี่กระตากผมไม่อยากตาย โอ้ย วู้ นักดำน้ำมืออาชีพ นี่เลยแหล่งเก็บเกี่ยวชั้นดี เอาละ เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้บล็อกหนึ่งแล้วเราก็ไปตัดไม้ดีกว่า เดี๋ยวแม่งเริ่มต้นมาเดี๋ยวแม่งไม่ได้หาเหวอะไรเลย โอ้โห ซอมบี้ประเภทไหนอยู่กลางแดดวะ ไม่เอาอะเนื้อแดกไม่ได้ เข้าใจไหมมันกินไม่ได้ no way stay เลยอะ ตัดไม้แป๊บ เฮ้ย ไอ้บักห่ำ ต้นไม้นั้นไม่น่าจะตัดหมดนะ เดี๋ยวเราไปหาต้นอื่นดีกว่า ว้าว บ้านหลังนี้กำลังดีสุดแล้ว แม่งไม้นิดเดียว แม่ง มาหาผมว่าปลวกแทะ ผมก็จะบอกเขาไปว่าปลวกแทะนะ อ้าวฉันรู้สึกหิวซะแล้ว ตรงนี้เป็นที่ฟาร์มดินชั้นดี โอ้โห นี่เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้นะ ที่เขาเรียกว่าเกิดการอุบิเหตุนั่นก็คือต้นไม้ซ้อนทับต้นไม้ ในชีวิตจริงน่าจะโค่นล้มทับล้มตายไปแล้ว นี่แหละ แหล่งฟาร์มต้นไม้ชั้นดี แม่สีขาว ลูกแกะสีชมพู นี่มันยุคอะไรเนี่ย ยุควิเทเชียสเหรอ แดกบ่อยว่ะ แม่ง กินแม้กระทั่งข้างโลกข้างเง่าเลยเหรอ โอเคนั่นน่ะ ไม้ก็น่าจะฟาร์มพอแล้วนะ ว้าว อู้ฉันมีอาหารฉันรอ What มึงนี่ก็ยังแดกไม่พอนะฮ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 ะ ติดตายเลย โอ้ อะไรวะ โลกใน minecraft แป๊บเดียวแม่งจะมืดแล้ว อยู่จะไป น็อตน็อต หมู่บ้านนี้ก็น่าจะใหญ่พอตัวนะ เดี๋ยวแม่งยึดบ้านเลย นายกต่อต้องชิดซ้ายอะ แม่งเจอคนยึดบ้าน นี่ ขุดแม่งเลย ไม่ต้องให้เข้า เห็นไหม แม่งบอกแล้วนายกต่อต้องชี้ซ้าย แม่ง safety ที่ไว้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะพี่ ขอฟรีก็แล้วกันนะ เศรษฐกิจของพี่แม่งรุ่งกว่าที่บ้านผมอีกอะ แม่งโควิด-19แม่งทลายโลก ไปกูไม่มีให้มึงแดก ไปชิวๆ อย่าให้กูรู้นะว่าคนจีนคนไหนแม่งกินไม่แดก อะไรมึงฮะ ไอ้หมูมึงมาเป็น ไม่ มาเป็นหมูปิ้งให้กูซะ เฮ้ย เฮ้ย นึกถึงใครสักคน เฮ้ย เนี่ย ไอคนเนี้ยทำให้กูนึกถึงใครรู้ป่ะ กูรู้นะว่าบ้านนี้มีของ เดี๋ยวนะ มีของลับอะไรป่ะ โอ้โห ขนมปัง โอ้โห แอปเปิล เฮ้ยเดี๋ยวกูกล่องเลยดีกว่า เอ้ยไม่ต้องดิ เดี๋ยวไปหาบ้านยึดเอาก็กัน แม่งบ้านเยอะ แบ่งให้กูสักหลัง แบ่งให้เราสักหลังหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอก น่าลงนะ นะ ดูก่อน ดูทางก่อน ไอ้นั่นตัวลิงไม่อยู่ใช่ปะ เฮ้ย หัวโล้น มึงขโมยแครอทกูไอหัวโล้น มึงขโมยแครอทกู กูไม่อยากไล่ของกับมึง เอ๊ะ ไอพวกคนจน ทิ้งเมล็ดพวงเมล็ดขว้าง ต้องเป็นคนดีมาปลูกเมล็ดให้มันครับ ไอพื้นเรียบๆที่เราเจอตั้งแต่ตอนต้นคลิปมันอยู่ไหนวะ ไอพื้นเรียบตอนแรกมันอยู่ What is that? ไอหัวโล้นตบสักทีดิ ลูกคว รู้สึกฟินตั้งแต่ตอนที่ตบหัวโล้นๆดังเพี้ย มันเป็นความฟินที่แบบบอกไม่ถูก เจ้าพ่ออุลตร้ามา อย่าตบผมนะ เราเป็นพวกเดียวกัน เราไม่ตบกันหรอก โทรศัพท์กูแหละกูจะไปตบมันแทนไหมเนี่ย คลิปนี้อาจจะมีความยาวสัก1 นาทีหรือ2 นาทีนี่แหละ ตบกระบาลสักทีได้ป่ะฮะแมวแมวแมว เดี๋ยวแม่งเหมือนคนนี้ เดี๋ยวเหมือนพี่เน่ง เจอแล้วพื้นที่ที่ฉันเจอตั้งแต่ตอนแรก กล่องคาบกูก็ไม่เสือคาบเนาะ เฮ้ยรถ10 ล้อมึงวิ่งเบาๆไปป่ะ อนาคตจะก้าวหน้าจนสร้างรถ10 ล้อแบบว่าที่ขับแบบเงียบ เลยได้ป่ะ เพลงประกอบคลิปแบบนี้ฉันละชอบเหลือเกิน อีเต๋อ สวอต ยืมคำสักหน่อยนะ เวียด นายไม่ได้เป็นคนขี้งกใช่ไหมล่ะ นะช่องนี้เขาไม่ได้เป็นคนขี้งกนะ ถ้าเป็นคนขี้งกแล้วก็นะ เลิกติดตามทันที ยอดซับจะลดลง แบ่งให้เขาไหม ให้เขาแบ่งยอดซับไหมผม สักนิดหนึ่งได้ป่ะ นิดเดียวอ่ะ ขอผ่าสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเผื่อจะได้ใช้ เอาสักนิดหนึ่ง โอเค สวอต X แล้วก็ มีสับหัวเด็ก แบบนี้ฉันไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยวะ เอาไปของกากแล้วกูจะค้าไม้เพื่อเปลืองไม้ทำไมวะ ทำไมมันจะเกิดอะไร มาเพื่อปืนงั้นเหรอ เก็บฐานสักนิดนึงเดี๋ยวจะได้เอาไปใช้ นิดนึงก็แล้วกันนะอย่าให้เกิน ป่านี้ Minecraft นี่มีตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ต้องหิวกันก็ได้ ถ่านแล้วเฟ้ยไม่ใช่เมียมึง ใช่แล้วไม่ใช่เมียมึง อะไรกันเนี่ยบ่ายแล้วเหรอ แล้วดูในโลกจริงๆบ่ายโมงเป๊ะ ว้าว เราเจอเหล็ก โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ ความกรุบกรอบของเหล็กนี่มันช่างอร่อยเหลือเกิน ว้าว ซอมบี้คุง ไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน นายสบายดีไหม แป๊บ ไม่มีนะ ไม่มีนะ โอเค กินแป๊บ กับดักซ้ายงั้นเหรอ แดกฉันหรอก แม่งอีเตอจะพังแล้วว่ะ ถ้ำนี้แม่งเถื่อนเหรอ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไปได้นะเนี่ย ไม่มีนะ โอเคดิ โอ้ แม่งหลอกให้เข้ามาว่ะ ทางนี้ดู โอ้โห ไอเวน แม่งหลอกให้เข้ามาว่ะ โอ้น้ำ ใช่งั้น เวน แม่งหลอกให้เข้ามาเว้ยแหลก เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านเองดีกว่า ไม่ต้องไปยึดบ้านเขา เดี๋ยวแม่ง รอตอจะมา เดี๋ยวนายกตอจะมาแล้วจะปุ๊บ วางตรงนี้ ว้าวไม่เกิดผลประโยชน์อะไรแม่งวางให้เปลือง โอเคนะเดี๋ยวไปตัดต้นไม้แป๊บหนึ่งนะแล้วเราจะมาสร้างบ้านกัน ในเมื่อเรามีทอชแล้วเราก็ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพีอีนี้สร้างบ้านให้เสร็จแค่นั้นก็พอก่อนนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวตัดคลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะเราก็ตัดไม้เสร็จแล้วนะ ตัดเสร็จ ปาไปเกือบ10 นาที โอเคสร้างไว้แถวๆนี้ก็แล้วกัน จะได้ไม่ห่างจากหมู่บ้านหมู่บ้านแม่งโคตรอุดมสมบูรณ์เลย เอาบ้านทรงเหลี่ยมๆหน่อยก็แล้วกันนะ1 2 3 4 1 2 3 4โอเคแล้วก็วางไปเลย ลงท่อแป๊บ นี่ปักทอชไว้ด้วย มันจะได้ไม่มืดเกินไปนะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ โอเคนะความแหลกแม่งระดับชาติเลย โอ้โห วางผิด ปูพื้นแป๊บ จะได้ไม่ดูจนเกินไป เดี๋ยวมีคนมาตำหนิกูว่ากูจน ครับ โอเคถ้าถึงเวลาครับประตูแล้วสิ อย่างนี้เราก็มี เก็บของให้หมดก่อน เดี๋ยวผมตัดคลิปให้ไปถึงเช้าเลยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราตัดไปถึงตอนเช้าเลย ก็โอเคนะครับ ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะปิดคลิปกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมที่ผมจะลงไปนะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ผม กดแชร์ให้ผม กด Subscribe ผม ที่สำคัญอย่าลืมกดรูป กระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปผมนะ พูดย้ำ2รอบแล้ว ถ้าคุณยังไม่กดนะครับ ผมจะไปบึ้มบ้านคุณแน่ ผมพูดเล่น ผมพูดเล่นนะ เดี๋ยว PE หน้าเดี๋ยวเรามาต่อเติมบ้านหลังนี้กันนะ เวลาเหลือไม่มากเดี๋ยวผมก็ มาต่อเติมบ้านให้นะครับ จะได้ ไม่เสียเวลามากนะครับ ถ้างั้นผมก็ ลาก่อนนะ